สวัสดีค่ะ
Hello โอเคทุกคน
โอ้ยเสียงหาย
มาเดินกันเถอะตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมือง
อยู่ที่สนามบินดอนเมือง
วันนี้ไปไหนครับ
ทริปนี้ก็เป็นทริปแรกของเรานะคะ ที่เดินทางไปไกลมาก สุดขอบประเทศ เพราะเราจะไปนคร
ศรีธรรมราชพนม โอเคถูกละทิ้งกระเป๋าเฉย
ทิ้งกระเป๋า ใช่ค่ะ
โอเค ได้เลย
ซึ่งวันนี้ภารกิจของเรานะคะ ต้องรอติดตาม เพราะว่า
ไม่มี เข้าโรงแรมนอน
เราจะพาทุกคนนะคะ ไปมูกันแบบถูกต้องแล้วก็ไปไหว้พญานาคแล้วก็ไปไหว้พระประจำปีด้วยซึ่งเป็นปีเกิดของกาแฟแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
จริงเปล่า
เรามี guest ไปด้วยเราไม่ได้ไปกัน2คน
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะพามาดู
เย่
guest กันนะครับผมว่า
ใช
guest ของเราวัน่นี้เป็นใคร
ใช่ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ บ๊ายบาย ไป
และแล้วนะครับผมเราก็มาถึงนครพนมแล้ว พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ซึ่งอยู่นี่
คนนี้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่ ใครครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะดีเจสวีทฮีนะคะ
เออ
เขินน่ะคือตอนแรกนะคะ ไม่กล้าเปิดตัวเพราะว่าอะไรไม่แต่งหน้า
ยังไม่ได้แต่งหน้า
เดี๋ยวมีเบื้องหลังให้ดูสภาพก็คืออยู่บนรถแต่งหน้ามาตลอดนะคะ
เราจะเป็นรายการพิศวงไม่ได้นะคะ
เออ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะคุณเบรฟ
อยู่ที่พระธาตุพนมแล้ว เย้
สคริปต์ไปไกลเวอร์จากสนามบินมาพระธาตุพนมเลย
อืม
ซึ่งเป็นสถานีแรกเนาะที่เราจะมา
ไหน อืม
เรียกว่าเป็นที่ที่ต้องมาที่แรกของนครพนมนะคะ
โอเค
ก็คือเป็นเดี๋ยวข้างในเป็นอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันดีกว่า
โอเค
คนเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะพี่ตาลกับกาแฟก็จะไปซื้อดอกไม้ก่อนนะคะจริงๆต้องไม่ใช้คำว่าซื้อป่ะต้องแบบบูชาเนาะเป็นของที่วัดแล้วก็แล้วแต่กำลังศรัทธาว่าเราจะ แบบหยอดเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ ไปเลือกกัน อย่างกาแฟนะคะก็ต้องแบบว่าไฮโซโบใหญ่เอาแบบใบนี้อันใหญ่ไปเลย เก็บนี่นะคะเป็นของทางวัดนะคะ
อืม
ก็จะมีแม่แม่นั่งพัก
จะบอกว่ามีความเชื่อกันว่านะคะ เวลาเราถวายดอกไม้พระนะคะ หรือว่าถวายดอกบัวเนี่ย ให้เราพับดอกบัวเพื่อที่ว่าเกิดชาติหน้าเราจะได้สวย
โอ้
ชาตินี้เราไม่สวยไม่เป็นไรเราสวยชาติหน้าก็ได้
เขาบอกว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ก็เลยชาตินี้ก็เลยทำหน้าไปก่อนแล้วก็พับดอกบัวเผื่อชาติหน้า
ขอตังค์หน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ
อันนี้คือเป็นการพับเผื่อชาติหน้าเพราะว่าชาตินี้ทำศัลยกรรมไปแล้ว
ไปค่ะ
สาระอยู่ไหน ไม่มี โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้พระธาตุพนมกันดีกว่าครับ ไปกันเลย ไปครับ
บอก นิดนึงก็คือพระธาตุพนมนะคะเป็นพระประจำปีวอกแล้วก็เป็นพระประจำวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ สำหรับกาแฟก็คือเกิดปีวอกนะคะ ก็เลย
หน้าเหมือนลิง
ไม่ได้ ออกจะเป็นคนเรียบร้อยไม่ซนไม่ดื้อไม่ดื้อไม่ซน อยู่ในวัดเราต้องสำรวมนะคะทุกคน
และแล้วเราก็เสร็จแล้วนะครับ ที่แรกพระธาตุพนมนั่นเองนะครับ เราไม่รู้จะไปไหนต่อเราต้องถามอีก2คนแล้วว่าจะไปไหนต่อ
นี่มันทริปทำบุญจริงปะเนี่ย
<laughs> เราจะไปไหนต่อ
หาของกินนี่ 11 โมงแล้วถึงเวลาฉันเพลของเรา จ้า
กราบนมัสการ
เราโชคดีมาก
อ่ะ ฮะทำไมนะ
ถือว่าเราโชคดีมากเพราะว่าตอนก่อนมาถึงอ่ะเจอฝนนิดนึงถือเป็นการแบบประพรมน้ำมนต์ แล้วก็พอมาถึงที่วัดก็คือฝนไม่ตกเลย อากาศดีมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่านะครับ ว่าเราจะไปกินอะไรกัน ไปดูกันดีกว่า
A few moments later.
แล้วเราก็มาถึงร้านกะละแมที่อร่อยที่สุดในโลกนั่นก็คือร้านนี้นี่เอง กะละแมพรประเสริฐนั่นเองมาเลย ไหนบอกหน่อยสิว่าร้านนี้กะละแมเป็นยังไง
อร่อยที่สุดในประเทศไทยหนึบหนับนุ่มหนึบกินเพลินๆหมดถุง <laughs> ได้ของหวานไปกินบนรถละ มีคนเข้ารถไม่ได้
มีคนเข้ารถไม่ได้
นี่นะคะโฉมหน้ากะละแมพรประเสริฐ
แกะแล้วล่าสุด
แกะแล้วหิว
กินเลย ไม่รอรี
หิวจัด
เราไปกินอะไรกันต่อดีอะก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ไม่รู้เลยอะไร
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราบอกว่าน่าเกลียดแล้ว
น่าเกลียดโอ้โหเคี้ยวยังไม่หมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เราบอกว่ากินมื้อเที่ยงอะแล้วแบบพรุ่งนี้เราไม่อยู่ไง
อ๋อได้เอาสิ
เออ
จ้ะ
ร้านนี้ดังมากทุกคน
ดังเพราะอะไรเปิดลำโพงดัง
ก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแก้ว อยู่ในเมืองนครพนมเด้ล่ะ
นี่ ซื้อมากี่ถุงไหนบอกกล้องหน่อยสิว่าซื้อกันมากี่ถุงกะละแม2ถุงเหรอ
20
ซื้อไปถมที่อ่ะเนี่ย หัวจะปวด
พี่ตาลคนเดียวเอาไปเท่าไหร่
เอา ห้าค่ะ อุดหนุนคุณป้านะคะเพราะว่ากาแฟบอกว่าเป็นกะละแมที่อร่อยที่สุดตั้งแต่ที่เคยรับประทานมา
อุดหนุนคุณป้า
จริง
เพราะฉะนั้น
แล้วคือเรา เพราะฉะนั้น
เราต้องลองค่ะ
โอเค
แกะเลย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 
คือจะบอกว่า ป้าแกจะเป็นคนติดๆนิดนึงคือรอบที่แล้วแม่มาก็คือกว่าจะซื้อได้ก็คือใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับเพราะป้าแกติดมาก
ถ้าไม่ได้จองก็ไม่ได้
นุ่ม นุ่มมาก อร่อยแบบว่า
เนื้อ
คือเนื้อมันจะนุ่มอะค่ะ เคยกินไอ้นี่ไหมโมจิอะ
โมจิ
โมจิที่มันนุ่มๆหนึบๆอะแต่ texture อันเนี้ยมันจะแบบว่า ลื่นๆละมุนละมุน จะไม่สาบแล้วก็ไม่แข็ง ปกติเราจะเคยกินสมัยก่อนเราจะแบบแข็งๆเราจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่อันนี้ก็คือนุ่มนิ่มมาก
โอเคทุกคนในรถหิวหรือยัง
หิวแล้ว
หิวค่ะ
อดทนได้ไหมเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือป้าแก้วนะคะซึ่งเราจะกลับไปที่ตัวเมืองซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ46นาที53กิโลโอเคปะ
ได้ โอเค
ได้งั้นเรา
ได้
ไปกินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
โอเค
เย้
นี่เราอยู่ที่ไหนละจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวป้าแก้ว
<laughs>
แล้วประเด็นคือกูถามจริงๆเราน่าจะถ่ายตอนป้าเขาตอบเลยเนาะ จะถามว่าคนไหนคือป้าแก้วคะแล้วป้าเขาตอบว่า
แมวเสียแล้วค่ะ
โอ้โห
แมวเสียแล้วค่ะ
โอ้โห
หน้าตึงเลยอะ แก้วไม่อยู่แล้วนะคะแล้วแต่นิสัย
จะ
มาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวอันนี้เส้นเล็กพี่ตาลเอาก่อนเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เฮ้ยพี่ตาลสั่งแล้ว
เหมือนกัน
นี่นะครับ
มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
ค่ะ
น่ากินมาก
เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนื้อ ชิมดู
เป็นยังไงไหนรีวิวซิ
เป็น feel แบบสมุนไพรอ่ะเป็นน้ำใส พี่ตาลชิม มันรสชาติแบบแปลกๆปกติน้ำซุปเราจะเป็นแบบกระดูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
อืม
เออนี่มันกลิ่นแบบสมุนไพร
เหมือนแบบมีกลิ่นขิงหน่อย
อืม
แล้วก็ความ
ต้มต้มสมุนไพร
นี่ความแปลกก็คือนี่ค่ะเขาจะมีอันนี้มาให้ด้วย มันคือน้ำจิ้มเฝอแล้วก็มีพริกย่าง เมื่อกี้พี่ตาลชิมพริกแล้วบอกว่าเหมือนถั่วฝักยาว
อืม
ไม่เผ็ดเลย มาคุณเบรฟกินได้
อืม
นี่นะคะเป็นพริกแบบนี้ที่เอาไปทำอะไรนะคะ
เอามาจุ่มอันนี้
แต่เราไม่จุ่มค่ะเราจะลองชิม มันจะแบบว่าเหมือนเอาไปคั่วหรือเอาไปย่างอะไรสักอย่าง แล้วกลิ่นมันจะหอมๆแล้วก็ไม่เผ็ด
โอ้
ไม่เผ็ด
โอ้เอ้าแล้วไหนบอกไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยจริงๆ ตัดภาพไปที่หน้า
แต่ทำ
การแสดง
การแสดงโอ้อ้าวอ้าว
นี่กินอันนี้กันแล้วก็กินพริกด้วย
อันนี้นะครับก็คือ เนื้อ
ลวกจิ้ม
อืม โอเคงั้นเราขออนุญาตกินข้าวก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะไปหาที่เที่ยวต่อว่าจะไปไหนดีบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนแล้วเราก็เพิ่งตื่นนะครับแล้วเราก็มาอยู่ตรงที่แลนด์มาร์คสำคัญนครพนมนั่นเองเดี๋ยวเราไปพบกับอีก2คนเลยนะครับผม สวัสดีจ้า
อุ๊ย กล้องมา
สวัสดีค่ะ
กำลังเมากันอยู่นะคะทุกคนก็คือตรงนี้เรียกว่าอะไรนะคะพี่ตาลลาน
ลานพระยาศรีสัตนคราชค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของนครพนมเลยก็ว่าได้นะคะเขาบอกว่าตรงนี้ค่ะองค์พญานาคที่มีทั้งหมด7เศียรเนี่ย น้ำหนักทั้งหมดอะค่ะ 9,000 กิโลกรัมทำจากทองเหลืองที่แบบหล่อขึ้นมานะคะลิ้นจะพันกันแล้วแล้วก็แบบนี่เขาบอกว่าขนาดนะคะก็คือกว้างด้านล่างค่ะ6เมตรสูงทั้งหมด15เมตรใหญ่สุดในประเทศไทยเลย
อืม
พี่ตารู้สึกอะไรบ้าง
ก็เนี่ยค่ะ
ซูม
ขนลุกเบาๆ
ซูมเข้ามาได้เลย
ก็แล้วก็ลานนี้นะคะจะบอกว่าในทุกวันที่7ของเดือนที่7เนี่ยจะมีการบวงสรวงองค์พญาศรีสัตนคราชด้วยแล้วก็จะทำการบวงสรวงทั้งหมด7วันถ้าเกิดใครที่สนใจเนี่ยหรือว่าอยากจะมากราบไหว้ก็มาที่นครพนมได้ค่ะ
อุ้ยงั้นก็ต้องมาเดือนหน้าดิ อุ้ยขนลุกเหมือนกันเนี่ย
อ่ะ
แล้วฉันเป็นอะไรฉันเป็นขนลุกตามเธอทำไม
ให้ดู
แล้วก็ต้องเดือนหน้าวันที่7ใช่ไหมคะพี่ตาลเอ่อ
ใช วันที่7ค่ะจะมีจัดตั้งแต่วันที่7ถึงวันที่13ค่ะ
เดือนหน้าถ้ามีโอกาสก็อยากมาอีกเนาะ เพราะว่าเป็นวันที่มีบวงสรวงก็หลังจากที่เห็นบรรยากาศก็คือแบบ เราสองคนเป็นคนดีขึ้นมาเลยไม่ซนไม่ดื้อเลย <laughs> แล้ว เดี๋ยวเราจะรอมีทริคอย่างหนึ่งพี่ตาลเมื่อกี้พี่ตาลบอกในรถก็คือเราคุยกันมาตลอดว่าตรงเนี้ยเราจะต้องมาไหว้ตอนช่วงเย็นนะคะเพราะช่วงกลางวันท่านจะไม่อยู่ท่านจะไปอยู่ที่ อุบลหรืออุดรอะไรสักอย่างคำชะโนดอะไรสักอย่างนะคะแล้วก็ช่วงเย็นท่านก็ถึงจะกลับมาตรงนี้เราก็เลยจะมา ตอนเย็นแล้วฉันก็ถามพี่ตาลว่ามากี่โมงดีแล้วพี่ตาลบอกว่า 2 ทุ่ม <laughs> ซึ่งมันมีคิดว่ามันน่าจะมีที่มาที่ไปนะคะของการที่จะพูดออกมาว่า 2 ทุ่มงั้นเดี๋ยว
อยู่ดีๆก็พูดออกมาเอง
ใช่งั้นเดี๋ยวเรากลับมาตรงนี้ 2 ทุ่มแล้วกันแล้วเราไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็ดูวิวให้ดูวิวด้านข้างสวยมาก
เย้ ใช่งั้นทุกคนก็เชิญไปดูวิวกันเลย
แล้วตอนนี้เราไปอยู่บนจักรยานนะครับผม นี่สองคนนั้น เขาพาเรามาปั่นจักรยาน ริมแม่น้ำโขงนะฮะ บรรยากาศดีมากบรรยากาศแบบ ไม่ร้อนกำลังดี เพลินๆ
ที่นี่นะคะก็คืออุโมงค์ปั่นจักรยานที่เรียกว่า นาคราช Bicycle Lane ที่เราใฝ่ฝัน เป็นไงคะมาถึงแล้ว
เหนื่อยดีแต่ว่าคนนู้นไปนู่นแล้ว ไม่รอเลย
ชีวิตังยาวัตนิพพานังสะปรนังคัจฉามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
มาวันนี้นะคะ
แม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพแม่พระเพิงแม่พระพายผู้มีบุญญาธิการอำนาจมหาบารมีอันยิ่งใหญ่ด้วยเอหิเตโชธาเอหิวายโยธาเอหิอาโปธาอยู่แห่งหนตำบลใดก็จะต้องกราบว่าพระแม่ธรณีเสียก่อนจึงจะขออาราธนาชัยมหาบารมีพระแม่ธรณีเจ้าทั้ง21ภาคทั้ง21บางพระแม่ธรณีแห่งสวงสวรรค์พระแม่ธรณีแห่งมนุษย์พระแม่ธรณีแห่งบาดาล
นิสาหันมานี่สิตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
งงเลยค่ะ
อยู่ที่ไหน
เกาะดอนโพค่ะ ก็มาหาหลวงปู่อือลือใช่ไหม ต้องหันไปถามนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเอออยู่
แล้วนะครับ เราก็ไหว้เสร็จแล้วที่พ่อปู่อือลือนั่นเอง
ค่ะในที่สุดก็ได้มาแล้ว
เป็น ได้มาแล้ว เป็นยังไงบ้างหลังจากไหว้เสร็จ
ก็รู้สึกสบายใจนะที่เหมือนกับว่าตลอดเวลารู้สึกว่าอยากมาแต่ก็ไม่ได้มาสักทีคราวที่แล้วมาก็ไม่ได้มาถึงที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนมันฝังใจเนาะว่าเราอยากจะกลับมาก็เลยแบบว่า
ก็เลยแบบ
ได้น้องเบเวอรี่พามาก็ขอพรไปตามที่อยากได้ค่ะ
ได้ โอเคแล้วเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเกาะแม่ย่ากันต่อ ซึ่งผมก็ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกันเนาะก็ไหนๆก็มาแล้ว เก็บให้ครบทุกที่แล้วกัน เอาให้คุ้มโอเค เดี๋ยวเราไปดูเกาะแม่ย่ากันบ๊ายบาย ตอนนี้เราก็อยู่บนเกาะแม่ย่าแล้วนะครับ ก็ไหว้เสร็จแล้วทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะ กลับแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าที่นี่เงียบสงบดีแล้วก็
ทำไมต้องพูดเสียงเบาอ่ะ
รู้สึก ขลังมาก ไม่อยากรบกวนคนอื่น น้องคนนี้เป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเป็นเกาะแม่ย่าแก้วกัลยาเทวี ก็ให้ขอเรื่องเงินเรื่องโชคลาภอะไรเงี้ย
อือหือ
เฮงๆปังๆถ้ามาแล้วก็ต้องมาให้ครบนะคะ
อือ บอกเลยว่าสนุกมาก แล้วก็ได้เวล ลากลับมาแล้วนะครับทุกคนพร้อมกับ เจ้าเด็กคนนี้ ที่กำลังเปื่อย
กำลังกินยา
<laughs>
เราปิดเทปตรงนี้ได้ปะ
เออปิดตรงนี้เลย
โอเคก็คือ คลิปนี้นะคะ ก็สนุกมากๆ ถ้าไม่ป่วย ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ป่วยอะค่ะ <laughs> ได้บุญกลับไปนะคะ ไม่เป็นไรแลกกัน
<laughs>
เดี๋ยวถูกหวยคอยดู
โอ้โห เอาดี โอเคทุกคนยังไงฝากติดตามช่องและกด Subscribe ตรงข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย